เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตุ๊กพามาดูร้านขายลูกชิ้นปลาทอดค่ะ ทอดสดใหม่ขายดีเลยค่ะ ลูกชิ้นปลาทอดร้านนี้นะคะ ขาย 12 ลูก 25 บาทค่ะ ร้านนี้นะคะขายอยู่ที่ตลาดพิบูลวิทย์พระราม 2 ค่ะ ลูกชิ้นปลาร้านนี้นะคะเขามีแบบทอดกรอบแล้วก็แบบนิ่มนะคะ ตุ๊กกินแล้วตุ๊กชอบแบบนิ่มมากกว่าค่ะ